พาองค์นรสิงห์หนีจากแผ่นดินขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันนี้ครับได้พบ ได้ชมแบบตระการตาครับสองสีพี่น้องผู้นำทีมงาน ได้ควบขี่อาชาไร่รำระบำม้า ให้กับชาวนครปฐมได้กินยนต์กันครับ นี่คือสองผู้สร้างสรรค์ทีมงานแห่งบ้านบารมี หนักแน่นแต่นุ่มนวล นี่คือความสามารถของพระเอกรุ่งฟ้าเอกกฤษดาครับ ได้มาฝากแฟนๆ หลายอรรถรสหลายบทบาท ถ้าท่านติดตามเราไปเรื่อยๆจะได้เห็นความสามารถของทีมงานบ้านบารมี เราจะไม่หยุดพัฒนาครับ
สุรสงคราม บัดนี้ ศึกสงครามจะเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าต้องจับกบฏใจชั่ว พญาป่าวินขึ้นเฝ้าเราให้ได้ เร่งเดินทาง
บัดนั้นเจ้าพญาชนะสงคราม และองค์นรสิงห์ ได้กลับสู่มาตุภูมิ
พวกผู้ใดสามารถ ปล่อยองค์นรสิงห์หนีไปได้
ได้พี่
แล้วหัวตามไป
ไปเลย โอ้ เฮ้
กบฏใจชั่วเยี่ยงมึงสมควรได้รับโทษาก็สมควรตาย วางอาวุธทิ้งเสียและกูจะไว้ชีวิตพวกมึง ไม่มีทางเว้ย
โอ้ เฮ้ นี่คือจอมจตุรงค์นำทัพ เจ้าพระยาสุรัตน์สงคราม ย้อนกลับมาทางด้านองค์หญิงกับพระสงฆ์
พี่ไปกันเถอะ ดา ดาโตก็ดีแล้วตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าพี่ของเจ้าถูกหมายหัวเป็นกบฏแผ่นดินถ้าอย่างนั้นเธอเป็นน้องเธอก็มีโทษด้วยเช่นกันจับตัวดาหลังเดี๋ยวนี้ จับมา จับไปคนเฝ้าเลย
ตอนนี้ดาหลังก็ถูกจับตัว เข้าสู่ทางการ พอสมรู้ร่วมคิดเป็นกบฏ อ้าวเฮ้ยไอ้พี่ พี่ยา
สุรสุขา
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ บัดนี้องค์นรสิงห์กลับสู่แผ่นดินแล้วเหลือพระองค์หญิงเป็นพระองค์สุดท้ายรีบกลับสู่แผ่นดินเถิดพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่นรสิงห์ปลอดภัยใช่หรือไม่
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเราฝากกบฏสองคนนี้ด้วย
รับคำบัญชาอัญเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้า
ห้ามเลย ห้ามเลย ครอบครัวของพญาปาวีระทั้งหมดทั้งมวล จงไปรับโทษานุโทษยังแผ่นดินหลวงข้าจะให้ทหารนำเจ้าเข้าคุกหลวงและนำสู่องค์สุรศรีโดยทันใดรุ่นประตูไป ไป มึงทั้งสองคน ยังต้องอยู่ที่นี่ เพราะกู จะสอบปากคำพวกมึง ว่าพวกมึงมีมากน้อยสักเท่าไหร่ไอ้เติ้ล
ครับผม
จะเอาเชือกพันธนาการมัดแขนมัดขามัน
ได้
มัดมันทั้งสองคนไว้กับมึงไม่ว่ามันไปไหนมึงต้องไปด้วย
เกี่ยวหายกู ไอ้คอสช่วยมาที มันต้องทำงี้ด้วยเหรอท่าน
มัดแขนก่อน
ได้จ้ะ
มากูเองไม่ทันใจ ถือไว้ มัดขาไว้ด้วย
เอาละกูสบายแล้วเดินดีๆก็ไม่ได้ ให้กูอยู่กับใครก็ไม่อยู่ให้กูอยู่กับตะวงด้วย
สาม
ตัวเดียวก็แย่พอแล้ว สองตัวเลยทีนี้ อ่ะมา
สามคนแต่สี่ขาครับ
ไอ้มอส แล้วมึงมัดขาเขามึงจะมัดมือกูทำไม
เออใช่ ดีจ้ะ อืมไม่รู้ทำโทษใครมันหรือกูก็ไม่รู้
มึงเนี่ยต้องเจอกู
ต้องล็อก
สามคนเนี้ยที่ยืนอยู่เนี่ย มีใครดูดีมั้ง มีใครช่วยใครได้ไหม เรียบร้อยครับท่าน
เดินขึ้นมาข้างหน้า
อ่ะ ไปไปไปเดี๋ยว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  กูไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มึงอ่ะเป็นศัตรูหรือไม่ศัตรูแต่ตอนนี้เราต้องสามัคคีกันค่อยๆไปทีละข้างไอ้พวกก่อนพวกไป เออเออมามึงมามึงมา อ่ามึงมา เออมา
แถวหยุด
ครับลอตเตอรี่มาอีกแล้วไปแล้ว เดี๋ยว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  ขอบคุณมากครับไปไหนก็ได้พี่มาพี่เอาพี่เอาสบายดีไหมพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค นี่นี่ของคนนี้กินพริกโอ้ขอบคุณนะครับ อ่าเขายังยังไม่ออกแต่งตัวอยู่แป๊บนึงรอสักครู่ไปกลับเดี๋ยวค่อยแดกเดี๋ยวค่อยแดกกลับกลับกลับก่อน กลับก่อนมึงต้องไปเล่นพิจิตรไกล
โอ้โห ล้มเป็นโดมิโนเลยครับ
ลุกขึ้น
ลุกดิ
ไอ้มอสเก็บน้ำ กูอยากจะถามมึงว่า
ครับ
พวกมึงมีกันมากน้อยสักเพียงใด ไอ้คุณฤทธิ์ พวกมึงมีมากน้อยสักเพียงใดตอบกูมา มึงจะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก จะบอกไม่บอกไม่บอกแล้ว ไอ้ตั้งจับมันลุกขึ้นมา หนึ่งสองสาม แล้วมึงล่ะ มึงมีกันมากน้อยสักเพียงใด ไอ้สิทธา มีมากน้อยสักเพียงใด
ต่อให้กูตายกูจะไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่ จะบอกไม่บอกไม่บอกกูนะ
โอ้อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
ลุกขึ้นมา
ไอ้ไอ้แล้วก็
ไอ้พวกกบฏต้องเจอแบบนี้ครับพวกกบฏ
ค่อยๆค่อยๆนี่ ดีดี มองขึ้นมามอง มองขึ้นมองขึ้นมอง เร็วครับ มีอะไรพูดเข้าไปสิเดี๋ยวเราจะระบาย
ทั้งหมดแถวตรง บัดนี้เราจะเดินทางกลับสู่แผ่นดิน จงเดินให้เป็นระเบียบและเป็นจังหวะแถวตรง ซ้ายหัน มึงหันกันไม่เป็นจังหวะอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ลุก
เดี๋ยวท่านสอบปากคำครับอยากทำงานนักโทษมากเดี๋ยวมานี่ไม่ให้กันสอบปากคำครับ
ไอ้เติ้ลจับมือขึ้นมา
ได้ครับ ขึ้นมาดิรัวขึ้นมาดิรัวขึ้นมารัว
แถวตรง
เออ
เดี๋ยวกูเอารางวัลมา ขอบคุณครับ
ให้ฉันด้วยเหรอโอ้ตั้งนานก็ไม่ให้ไปรางวัลกูไปเอาก่อนเลย กูสัญญากูได้เท่าไหร่กูจะแบ่งพวกมึงสองคน ถือว่าร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน
เร็วๆ
เออรู้แล้วจ้า ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณคุณแนมด้วยครับ คุณออมแอมนะครับ
และถ่ายรูปสภาพตอนเนี้ยนะ ขอบคุณมากครับ เหรอมึงยืนเฉยๆที่โดน ไปไปเออ
เออ ไอ้มอส
ขอบคุณมากครับ
มาเก็บรางวัลพอยเติ้ล
ขอบคุณมากครับ อ่ะเราขอบคุณมากเร็วๆโยนโอ้ขอบคุณผู้ชมชะตาครับเดินดีๆเดี๋ยวสะดุดอีกเดี๋ยวล้ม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 เสียเวลาชีวิตเออเออเออ มอสเอ้ย
มอสมาเก็บดอกไม้ของพี่เติ้ลเลย
เอาไปโชคดีเอออย่าลืมเอาไปไว้ที่กล้องกันนะพวกมันไปก่อนด้วย
ให้ใครครับพี่หนึ่ง สองคนด้านข้าง เขาให้มึงก็รีบไปเร็วๆดิ
ไอ้ยอดไอ้ยอดมึงรอพวกกูด้วยดิ เออรู้แล้วรอพวกกูด้วยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยากไปคนละตั้งไอ้เจ๊
ให้ใครนะครับ
เจ๊
อยู่เฉยเรียกผมแล้วครับ
น่ารักที่สุด มาครับ ไปไปไป
ลุกขึ้น ถอยกลับไป
ค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอยลงเออค่อยๆค่อยๆขึ้นขึ้นมาลงขึ้นมา
แถวตรง ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอางี้เอางี้
หัน
ตอนนี้ต้องสามัคคีกันไว้สามัคคีคือพลังเดี๋ยวพอสหารเรากระโดดไปทางซ้ายพร้อมกันนะโอเคไหมโอเคทำไหมทำไหมเออเออ
แถวตรง
อ่ะ
ซ้ายหัน
ไป เออมันต้องอย่างนี้สิสุดยอด
ขวาหัน
เออ
ทหารกลับหลังหัน
ไปท่าไหนวะ เอาเอาเอาเดี๋ยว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 เอาเอาเอางี้เอางี้งี้เราเราเอาเหมือนเดิมเดี๋ยวพอเขาสั่งกำลังหันเดี๋ยวเราม้วนหลังไปโอเคนะอ่าเอาใหม่สั่งใหม่ครับท่าน
กลับหลังหัน
หนึ่ง สองสามไป
ภาพนี้ต้องขยาย
โอ้ย ตายซะมั้งมึงเนี่ย
ว่องไปไหน หัก จะหักเหรอ เราจะเดินทางกลับแผ่นดินณบัดนี้
ครับ
จงตามข้ามา
ได้จ้ะ
ข้าจะนำทางพวกเจ้าไป มิวสิกไป
ไปพร้อมกันนะไปพร้อมกันนะ ไป ไปไหนต่อครับท่าน
ทหาร
จ๋า
เรามาผิดทาง พวกมึงกลับหลังหัน
ท่านครับไม่เปิด จี พี เอส นะครับเผื่อจะไปถูก เอ้าตายไปตายตายในหน้าที่ ฮะ อืมไปกลัวอะไรตายแล้วเดี๋ยวเกิดเกิดใหม่ได้เลย เอานะวงนะกูจะเป็นห่วงมึงที่สุด ทำประกันไว้ยัง
มึงระวังคอกูนะ
ทำประกันไว้ยัง ไม่มี มีประกันด้วยเอาไหนฮะตายฟรีนะมึง อ้าวพร้อมครับ
หนึ่งสองสามกลับหลังหัน
ขึ้นขึ้นมาว่าขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกำกูเนี่ย หนึ่งสอง โอ้ยกูชีวิต
แถวตรง เร่งตามกูมาจะถึงแผ่นดินแล้ว
ครับ
หนึ่งสองสามตามกูมา
ไป
เดี๋ยว
เสือกให้กูตายจนได้ จะพอใจมึง
ลงมาสิ
พร้อมไหมว่อง
The show must go on นี่เห็นไหมนะ ใครอยากให้เติ้ลเอาหัวทิ่มลงมาส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
ที่พูดรู้ไหมว่าตายนะ ยังไงก็ไว้พร้อมกันนะพร้อมกันนะ อ่ะพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว
ใจหาย
ท่านผู้ชมครับ งานที่แล้วไม่โดด
เออ
เพราะว่าเล่นครั้งแรก
ใช่
เกรงใจศิลปิน
ถูกต้อง
แต่งานนี้ซ้อมกันมาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวโดดให้ดู
มึงเห็นกูซ้อมตอนไหน เอาเพื่อคนดู เออ พร้อมนะ
หนึ่ง สอง
แป๊บนึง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  หลวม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  โอเค
หนึ่ง สองสามเฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
งานนี้รอดครับ
รอดครับอ้าวเชือกหลุด โอเค มาได้ได้โอเคอ่ะอ่ะโอเค
พันเชือกให้แน่น
ได้ครับแน่นแล้วครับแน่น
รัดให้แน่น และตามกูมาขึ้นข้างบน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วให้โดดทำไม ขอบคุณมากครับ
อ่ะรับรางวัลแม่นะด้วยนะแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> มอสดึงพี่ขึ้นหน่อย
ขอบคุณขอบคุณมากครับ แล้วให้กูลงมาทำไม ไปฝั่งนู้นฝั่งฝั่งของนู้นจะขึ้นง่ายหน่อยฝั่งนู้นไม่มีไฟเดี๋ยวไฟดูด ค่อยๆค่อยๆไปไอ้เกอไอ้เกอไอ้เกอเพื่อนรัก
เติ้ลฝั่งนู้น ที่หนึ่งที่หนึ่ง
กูอะไรเนี่ยกูถามเพลงตรงนั้นแหละ
มิวสิกครับ เร็วๆฝั่งนี้ เร็ว ขึ้นมา
โอ๊ยฉีกฉีกโอ๊ย ฉีกแล้วฉีกแล้ว โอ๊ย ขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้วงมึงมุดขากูทำไม เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ดีดีเออ เออค่อยๆ เอาท่าไหนอะ
เอามั่วแล้วทีนี้
ขามึงขากูติดกันเอออย่างนี้เออ เออ ค่ เออ ไปขึ้น
ไปกลับแผ่นดิน
พระเจ้าค่ะ
เร่งเดินทางไป
ไป โอ้ยโอ้ย
และแล้วองค์มหา
ยัง